พวกมึงสามตัว จะพูดความจริงให้กูฟังได้หรือยัง ว่าทำไมพวกมึง ถึงไปโดนไอ้ลอยกับไอ้แก้ว ซ้อมจนปานตายอยู่บนบ้านนางปากกาอย่างนั้นเฮ้ย
ฉันก็บอกพี่ไปหมดแล้วนี่ไงจ๊ะ
เฮ้ย ทำไม
ว่าอีผันน่ะ มันจ้างให้พวกฉันน่ะ ไปหลอกไอ้ลอย ว่าพี่อ่ะ จะเอานางพกา ไปขายซ่อง และทีเนี้ย พี่กับไอ้ลอยอ่ะ ก็จะได้ทะเลาะกัน และนางหวาน มันก็จะเกลียดพี่ ทีเนี้ย จะได้มีใครมาแย่งพี่ไปจากอีผันไง
เฮ้ย ไม่ แล้วมึง จะพูดอะไร
แล้ว เมื่อคืน
ทำไม
นางผัน ยังมาจ้างให้พวกฉันไปฆ่านางพกา แล้วก็เอามัน ไปฝังที่หลังหมู่บ้าน เพื่อให้ไอ้ลอยมันคิดว่าพี่เอานางพกาไปขายด้วยจ้ะ
วิ ทำไมมึงพูด ทำไม
แต่วันนี้ฉันไม่เจอนางพกาแล้วพี่ พวกฉันน่ะ เจอแต่ไอ้ลอยแก้วอ่ะ มันดักเล่นงานที่ในบ้านนางพกา แต่ ฉันว่า ไอ้ลอยอ่ะ มันคงพานางพกาหนีไปแล้วล่ะพี่
พอแล้ว พวกมึงสามตัว รีบใส่หัวไปให้พ้นจากบ้านนี้ซะ แล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ไป มึงก็ไปได้แล้ว เฮ้ย ทำไม พวกมึงถึงนอนอย่างนี้ โอ้ยแม่ง บัดซบ เว้ย
ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไป